สวัสดีครับ ผม Kao Eva01 นะครับ วันนี้จะมารีวิว Dom R35 นะครับผม High Grade Build Fighter นะครับผม ตัวนี้มาจากภาค Build Fighter Tri นะครับ ก็เป็นหนึ่งในภาคที่ดีไซน์ของหุ่นนี้ค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับผม นี่ฮะ จะ reference หุ่นก็จะประมาณนี้ ก็เปิดนับแผงกันนะครับผม ตัวนี้ก็มาในปี 2015 นะครับ แผงก็จะมีทั้งหมด อย่างหนึ่งแผงสองแผงนะครับ แผงที่สามครับ แผงที่สาม แผงที่สี่ครับ แผงที่ห้าครับผม แผงที่หกครับ แล้วก็มีอีกสองแผงเลยครับ นี่ครับ แผงที่หก แผงที่เจ็ด แล้วก็แผงที่แปดฮะ แล้วก็มีโทยแคปอีกหนึ่งแผงครับผม แล้วก็ตัวของสติกเกอร์ของตัวนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์ฟอยล์แผ่นประมาณนี้ครับผม นี่ ก็น่าจะติดที่ตัวโล่ของตัวนี้นะ ส่วนตัวของคู่มือนะครับผม นี่ครับผม Dom R35 นี่คือร้อยเอกราวนะครับผม ดาวหางสีน้ำเงิน ไม่รู้ใครตั้งให้นะ นี่เป็นหุ่นเขาจะประมาณนี้ครับผม ส่วนความยาวคู่มือก็ได้มาตรฐานไฮเกรดฮะ ก็เจอกันอีกทีตอนต่อเสร็จครับ
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken.
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
ตรงนี้ผมก็ได้ต่อเจ้าโดม R35 เสร็จแล้วนะครับ ก็ส่วนของแขนที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็จะเป็นมือข้างซ้ายหนึ่งข้างนะฮะ นี่ครับผม แล้วก็แถมโล่มาอีก2อันนะฮะโล่อันนี้สามารถดัดเป็นส่วนของปืนเอาไปให้ ส่วนของปืนได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองดัดให้ดูนะฮะตอน close up อีกที ส่วนหุ่นตัวนี้นะครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่ในระดับ HG นะครับผม ผมจะลองเอาเจ้า Zack Sniper One Type นะฮะ Zack Sniper One Type นะครับผมเอาอะไรให้ดูครับ ดูจากขนาดก็ถือว่าใกล้เคียงกับ Zack Sniper One Type นะครับแต่ผมมีความรู้สึกว่ามัน ตัวค่อนข้างหนากว่านะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ดูข้างๆมันจะดูหนาๆนะครับผมดูส่วนของเจ้า Zack Sniper One Type นะฮะ นี่ครับผมดูครับว่ามันหนากว่ากันขนาดไหนนะฮะ เจ้า Sniper One Type ขนาดมี backpack อย่างขนาดนี้นะดูครับแล้วเจ้านี้มีไอพ่นถึง4อันด้านหลังนะครับผม ก็เป็นหุ่นที่ค่อนข้างดูแล้วก็ค่อนข้างไวนะครับผม ขอบอกเลยว่าผมเป็นคนที่ชอบเจ้าตัวละครอย่าง ตัวละครดีไซน์ตัวละครของหุ่นที่ร้อยเอ็ดราวใช้นะครับ แต่ว่าหุ่นตัวนี้ปัญหาที่ผมเจอนะครับ คือมันยืนได้ฮะแต่ว่าส่วนของข้อเท้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลวมไปนิดนึงนะฮะ นี่ทั้งสองข้าง แล้วก็ส่วนที่เหลือคือแน่นมากครับผม ด้วยความที่ตัวนี้มันเป็นการเอา ตัวของโมเก่ามานะฮะแขนมันจึงขยับได้ไม่ดีไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าถือว่าโอเคไหมก็โอเคครับผม ตัวของหัวไหล่นะครับ สามารถหมุนได้360องศาเลยนะครับผม แล้วก็แขน ตรงเนี้ยผมไม่รู้จะเรียกว่าตรงเนี้ยครับ สามารถกางได้เท่านี้นะครับผม ข้อศอกงอได้ประมาณนี้ฮะ นี่ แล้วข้อมือก็หมุนได้เหมือนหุ่นทั่วไปครับ แล้วก็ เอวสามารถบิดซ้ายบิดขวาได้ครับผมเป็น2จังหวะ แต่ก้มไม่ได้นะตัวนี้ก้มไม่ได้ แล้วก็สามารถหมุนได้360ครับ แต่ว่าตัวนี้หมุนไม่ได้360เพราะว่ามันจะติดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ขาหมุนได้360ครับ หัวเข่างอได้ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ตรง นี้ไม่ ขยับค่อนข้างที่จะมีจุดจำกัดนี่ยกขึ้นได้แค่นี้นะฮะ เข่างอได้ประมาณนี้ครับผมงอจะออกมาอย่างนี้ ส่วนของฝ่าเท้าก็ขยับได้ประมาณนี้ครับ ก็จะตรงฝ่าเท้าผมรู้สึกว่ามันหนุ่มมาก แล้วก็จุดอาวุธเลย แล้วก็จุดหนึ่งที่ผมเจอนะคือไอ้ตรงเกาะอย่างเงี้ย มันใส่ยากมากแล้วก็ ใส่แล้วมันเหมือนมันติดติดขัดขัดๆนะฮะ ผมก็เพิ่งเคยเจอกับตัวนี้ครับผมที่มันเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ พอติดไปแล้วมันไม่ค่อยอยู่นะครับสำหรับขาข้างนี้ นี่ อ่ะหลุดเลย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย สำหรับหุ่นของภาคบิวนะดีไซน์มัน สวย หลายตัวนะครับ แล้วก็ มี character ที่ค่อนข้างจะโอเคนะฮะแต่ส่วนเรื่องหลายๆคนเขาก็จะพูดกันเหมือนกันว่า เนื้อเรื่องมันค่อนข้างจะเด็กให้เด็กดูไปหน่อยนะฮะเพราะว่า มันไม่ใช่หนังเหมือนดราม่าเหมือนเจ้า ภาคกันดั้ม ที่มันผ่านมานะครับ เพราะว่าเจ้านี่เป็นการเอาหุ่นกันพลามาสู้กันนะ มันก็จะดูเด็กๆกว่าหน่อย เอาขาใส่ไม่ได้ <gasps> ขาใส่ไม่ได้ เอาหุ่นหมดเลย เนี่ยคือปัญหาที่ผมเจอนะครับผม คือตรงนี้มันใส่ค่อนข้างที่จะยากอยู่แล้ว แล้วมันก็มีปัญหาอย่างนี้เกือบทุกครั้งที่ผมจับมันเล่นนะฮะคือก่อนที่ผมจะจับมันเล่นเนี่ยผมต้องเอามาขาข้างนี้เพราะมันหลุดแล้วมันจะนานมากนะฮะเนี่ยดูดิแกไอ้วะ เพิ่งโชว์มาแท้ๆโถ่เอ้ย ก็จะด่าเหมือนเดิมนะเพราะว่า ส่วนนี้มัน ทั้งใส่ยากแล้วก็ติดยากคือมันไม่ยอมลงไปนะฮะ ถึงลงมันก็ลงได้นิดเดียวนะครับผมเนี่ยดู ขอแป๊บนึงนะครับผม ในที่สุด ผมก็ทำการ ติดขากลับเข้าไปได้นะครับ ใครที่ซื้อเจ้าตัวนี้นะฮะก็ระวังช่วงขาเนี่ยครับที่ เป็นปัญหาที่น่าเบื่อที่สุดแต่ว่าช่วงอื่นก็ ถือว่าดีมากๆนะครับ ด้วยขนาดตัวแล้วก็จะมาใส่เจ้าโล่ของ เจ้าโดม R35 ดูนะครับ นอกจากข้างหน้าถอดมือมาครับผม แล้วก็ทำการ แกะตัวของ ฝ่ามือนี่ออกนะฮะ ก็จะสามารถนำ ตัวของมือใส่กลับเข้าไปในโล่นี้ได้นะครับผม แล้วพอใส่ <coughs> อ๋อขอโทษครับ แล้วพอใส่เสร็จแล้วนะฮะก็ทำการเอาตัวของ ไอ้ที่ปิดมือนะครับตัวของหลังมือ ติดกลับเข้าไปครับเอาเชียติดผิดด้าน <laughs> ผิดด้าน เอาไหมฮะ นี่ก็ทำการเอาฝั่งนี้เข้าไป ใส่กลับเข้าไปใหม่ครับ เอ้ยทำไมหน้าคานี้เนี่ย ลงไปสิเว้ย นี่ครับ แล้วก็ทำการนำมือใส่กลับเข้าไปที่เบ้าของมันฮะ แล้วก็มันจะมีตัวยึดให้ตรงนี้นะครับ นี่เจ้าอันนี้ แล้วก็จะมีรูให้แบบนี้ ก็ทำการเสียบให้ลงล็อกครับ ปึ๊บ ก็จะถือได้แบบนี้ นี่ จับตรงนั้น จุดตรงนี้ จับตรงนี้ อยู่ตรงนั้น อะไรครับนี่ โอ้ my god ฉันจะปวดหัวกับแกจริงๆ โอเค จัดท่านิดนึงนะฮะ แล้วก็ส่วนอีกข้างนะครับ ผมจะใส่เป็นโล่นะฮะ หักตรงนี้ลงอย่างนี้นะครับ ดึงตรงนี้ขึ้น ดึงนี้ขึ้นนะ ผมลืมบอกไป ตรงนี้สามารถขยับบล็อกกับแขนให้พอดีแขนได้นะฮะ โทษทีครับ โดนกล้อง ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้ผมจะถอดแขนออกมาให้ดูกันนะ เพราะถ้าถอดตัวมามันน่าจะมีปัญหา นี่เหมือนเดิมครับ ถอดหลังมือ ความจริงไม่ต้องถอดมือออกก็ได้ฮะ ทำเป็นอย่างนี้ครับผม เป็นเบ้า ดึงส่วนนี้ออกครับ แล้วก็นำตัวเบ้ามากับตัวอันนี้ แล้วก็เสียบลงไปเหมือนข้างนู้นนะครับ ข้างนี้มันต้องเสียบอ่ะ ต้องเสียบไหม มันต้องเสียบ อ๋อ ข้างนี้มันต้องเสียบ โอเคครับ ข้างนี้มันต้องเสียบเหมือนฝั่งนู้นนะครับ ตอนที่ทำเป็นปืนถึงจะต้องเสียบนะครับ ก็ข้างนี้ก็สามารถใส่ออกไปอย่างนี้ได้ แล้วก็ทำการนำหลังมือติดเข้าไปครับ อ๋อ ติดครับนี่ แต่ว่าต้องชักลงไปนิดนึง พอติดเสร็จปุ๊บก็หักเจ้าโล่ลงมาครับผม พอได้โล่เสร็จปุ๊บก็จัดทรง ผมแนะนำให้จัดทรงให้มันดีๆกันนะฮะ แล้วก็นำไปติดครับผม ก็จะได้อย่างนี้นะครับ นี่ โอ้ เท่เลยทีเดียว ก็ในส่วนของโล่กับปืนทั้งสองข้างนะฮะ ทั้งสองข้างสามารถทำได้เหมือนกันทุกอย่างนะครับผม แล้วแต่เราจะเลือกว่าจะเอาโล่ล้วน โล่สองหมัดเลย หรือว่าปืนสองหมัดเลยนะฮะ แต่ส่วนผมก็จะเอาไว้ท่านี้นะครับผม เพราะว่าให้มันเหมือนตัวส่วนหน้ากล่องนะฮะ ที่ทำงี้ นี่ นี่ครับ ที่ส่วนของหน้ากล่องที่เป็นโล่ข้างหนึ่ง เป็นปืนข้างหนึ่งครับ ก็ส่วนรีวิวนี้นะครับ ก็ขอจบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างจะหงุดหงิดกับเจ้าตัวนี้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันหลุดง่ายมาก ชิ้นส่วนต่างๆ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไลค์ แชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ